ตอนแลงๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายโสก็อยู่เฮียนดองนะจ๊ะว่าสิ มื้ออื่นบุญข้าวสากจ้ะบุญข้าวสากบัดนี้ยายโสก็สิมาห่อข้าวสากอยู่บ้านดองเนาะจ้ะ บ้านดองนี่เป็นร้านค้าเนาะจ้ะที่คลิปเก่าๆยายโสก็เคยรีวิวให้เบิ่งเนาะว่าลูกชายลูกสะใภ้ยายโสก็อยู่นี่เนาะ ร้านขายของลูกชายร้านขายของอ่าลูกสะใภ้จ้ะ กะดองก็อยู่นำกันจ้ะ สิห่อข้าวสากเนาะจ้ะประเพณีบ้านเฮาเนาะอันนี้ไปซื้อของมาตืมกันจ้ะ ซุมหนึ่ง ซุมหนึ่งอัน อันนี้ก็สิแต่งไปจังหันมื้ออื่นจะเอายายแหม่มอันซุมนี้ซุมนี้เฮาไปอันที่เอาไปจังหัน เอาไปเนื้อเนื้อเขาเราบ่ทันฟักแหม
เอาเฮ็ดจังไดล่ะเฮาสิบ่ได้ฟัก
บ่ไปเก๋มันสิฟักดอกมันว่าน่ะ
ติ
เออเก๋มันสิฟัก
เอาเข้าตู้เย็นไว้
เออเดี๋ยวให้เก๋มันจัดการฟักเลยเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นปั่นแต่ยามมันเพิ่นปั่นแต่ยามมื้อเช้าว่าซั่น อันนี้ตองนะจ๊ะพี่น้อง ตองอันนี้ก็แต่งไว้จ้ะเดี๋ยวยายโสสิเอาออกใหญ่ก่อนจ้ะนี่ ยายโสออกใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องกำลังสิมาซุ่มห่อจ้ะนี่ เบิ่งดูนี่แม่ดองแต่งใบเบิดซุอย่างจ้ะ บานนี้ก็สิหยิบหยิบกล้วยจ้ะ
โอ้ยรัฐบาล
พ่อดองถึกเลขพ่อดองถึกเลขแต่ว่าบ่ได้เงินมาสั่นว่าหั่นน่ะตายตาย เป็นหยังค่อยบ่สับกันให้มันถึก
หลวงปู่ผู้ว่าไงครับให้
เออโอ้ยคันสิสับเป็นหกตัวปานนั้นมันก็สิเบิดเงินหลายเนาะ อืออุ้ยพุ่นยังขนมาบ่ทันได้หมดอยู่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาน้ำไม่สมเชื่อเลย
ยังมีหน่อไม้ส้มอีกจ้ะก็ยังว่าข้าวสากเนาะจ้ะยายเพิ่นกินอึดกินอยากแม่นบ่แม่อืม
เมียน แนวกินแนวอยากเอาบ่อึด
บักบกมีแล้วบ่บักบกนั่นน่ะ
มีมีมี
มีหมดซุแนวแล้ว
มีมีแล้วมื้อนี้ไปตลาดแล้ว
เฮ็ดข้าวสากใส่น้ำกันดิ
เออ
เออไปเฮ็ดไปเฮ็ด
ใส่ข้าวต้มใส่ข้าวตอกแตก
เออ
บักพร้าวใส่
ตัวแก่ไม่แต่
เออนั่นเด้ตอกแตก
บักพร้าวมีบ่บักพร้าวน่ะกล้วยก็มี
เอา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 ขอบคุณมากมากมีมือคือกันนั่นละ
ยายเพิ่นอึดเพิ่นอยาก จ้า จ้า
เอาเอา
ขาดอีหยัง
เออดีเว้ย
เออ
พ่อใหญ่โจห้างสำบายแล้วเนาะ
สำบาย สวัสดี
สวัสดีครับ อยากเมียบ้านบ่เนาะมาล่ะ
Vill du gå Sverige? Vill du gå Sweden? Hon sa, hon frågade.
ขึ้นฮอดบ้านบ่
Vill du saknar Sweden eller saknar du? Nej, บ่อยากกลับบ้าน เออ
ที่นี่
I stay ที่นี่ ฉันอยากอยู่นี่
โอ้ยเฮียนกับปลูกแล้วมาอยู่โลด
อืม
เอาไม้ขีดฟันใหม่นะยาย
เออนี่
เดี๋ยวเทไปหรอกไป
เที่ยวแล้ว นี่ให้เพิ่นเป็นอันนี้จักหน่อย หักหักเขามาจักหน่อย เวลาเขาเอาเน็ตกินใส่นี่เขาจะได้หยิบหยิบอันนั้นหักเขามามุมจักหน่อยอย่าหักหลาย พ่อแม่เอาพาเฮ็ดมาตามฮีตตามคองเนาะจ้ะ
เย็บใส่เราดิ
เออเหยียบใส่หมด
เก็บรถแม่
นี่อันหมากอันนี้นี่บักบก นี่บักเมา อันนี้มันแก้ว อันนี้บักแอปเปิลเด้อนี่เด้อเดี๋ยวขอหน่วยมันใส่กันเดี๋ยวมันสิลืม อย่าหลงบัดนี้นี่ใส่เทื่อละถาด
จังใส่อีหยัง
ข้าวเมาบักขามป้อม บักเมา
มันเทียใส่สองเทียสาม
ใส่สองเทียสาม
มันบ่รู้จักความแนวสิใส่เนาะโอ้นั่นข้าวสากเอามาพี่นะ
มีผาตองนั่นข้าวสากก็ยังบ่ทันได้ใส่อยู่นี่
ไม่ใช่ไปแดกไป
อืม
อืม ออกแต่ ออกแต่
ข้าวตอกแตกนี่ข้าวตอกแตก ปล่อย ใส่ใส่ใส่กอกยาไป นี่หาตอง
บ้านนี้ข่อยเฮ็ดอีกอันหนึงเด้อมันมันหอยจังซั่น
เออเขาก็ยันหอยอีกอันนึงใส่หมากใส่ผู้
บ่
ข้างนี้ข้างนี้เขาใส่หมากใส่ผู้ ข้างนี้เขาก็ใส่เนี่ยกินเนี่ยบัดนี้นี่เวลานั้นเขาก็หยิบไปสิมันก็เป็นตองใส่กัน อันนี้ใส่หมากใส่ผู้อันนี้ใส่เนี่ยอยู่เนี่ยกิน ข่อยเฮ็ดจังซั่นเออ หมากผู้เอาให้เพิ่นนำแล้วก็แนวอยู่แนวกิน เฮ็ดหาตองจ้ะพี่น้อง สองอันอันจังสิสิเอิ้นว่าตองหนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่อันจังสิสิตองหนึ่งเอิ้นว่าตองหนึ่งจ้ะ อันนี้ยายโสสิ ข้างหนึ่งนี่ยายโสสิเอาใส่อัน แล้วแต่เนาะจ้ะแล้วแต่ประเภทนี้หมู่บ้านข้างนี้ยายโสสิใส่กอกยากับหมากกับผู้จ้ะ อืม จะเฮ็ดจังซี่นี่จ้ะ อันอันนี้ยายโสสิเก็บแนวอยู่แนวกินมีหยังก็เก็บใส่จ้ะพี่น้องเก็บใส่บ่รู้ว่าสิเก็บใส่เบิดบ่เนาะ อืม ข้าวเมาเด้อยายแม่มนี่ข้าวเมาใส่อย่างละเล็กละน้อยจ้ะ เก็บใส่
จักสิหอย
อืม จ้ะเก็บใส่ ส้มผักปลาแดก มีอิหยังก็ใส่เบิดจ้ะก็ยังว่าข้าวสากเนาะ น้องไปสมยายให้เพิ่นกินอึดกินยากจ้ะพี่น้อง บักซิดา
แก้ว
ตอนใหญ่โพดเขาบีใส่เอาด่างเราหน่อยติ
อ่า
เอาใส่เบิดเลยบ่ยายแม่มเฮา
ที่แบบตัวนี้ อ่า
อิหยังน่ะ
เขาปาดเขาซ้ำปี
อีหยังข้าวปาดข้าวสำปี ใส่หน่อยหนึ่งก็พอแล้วมั้ง อีหยังแล้วนี่ที่บ่ทันได้ใส่มันต้องใส่เทียละถาดเนาะนี่โอ้ยลืมแล้วเด้อ
มันหลงกันแล้วเทียใส่สองเทียสามเทีย
ลงกันเด้นี่อันนี้ก้อย
นี่แก้ว
เออแจ่วก็ใส่ เบิ่งอันบริเวณคนใส่ปานำลูก เออ
เอ้าทางนี้ก็ทาย
ข้าวโพดเด้อนี่ข้าวโพด ได้ไปบักบก
นี่สนุก บักบก ลืม
บักแตงบักเขียอย่าให้เพิ่นกินอึดกินอยาก มีบักล่องกวางบักพริก
บักทั่ว
บักถั่วบักอัน บักนาวเราคือบ่ปาด
ลืมไปบักนาว
อยู่ไสล่ะมีดอะ ปาดบักนาวก่อน อืม
ยังไง
นี่นี่เด้อบักนาวอยู่แม่ม ใส่
อืม
ปาดอืม บัก เนี่ยนี่ลูกเอามาก่อน จ้าจ้าเขาเก็บอีหยังใส่เบิดทุกอย่างเลยจ้าบาดนี้มีอีหยังก็ใส่เนาะใส่หลายบ่ได้ล้นบาดนี้เขาก็ เอามาอันอันนี้เป็นกอกยากับผู้จ้ะกอกยาผู้หมากเนาะอย่าให้เพิ่นกินอึดกินยาบาดนี้เขาก็มาหยิบใส่กันจ้ะพี่น้องนี่ พับใส่กัน อันนี้ก็แล้วแต่แต่ หมู่บ้านเนาะจ้ะก็อาจจะบ่คือกันจ้ะหยิบใส่แบบนี้ พ่อแม่เพิ่นพาว่าให้หยิบไล่อันให้หยิบไล่อันอย่าหยิบไล่ขวางเพิ่นว่าเพิ่นเปิดกินบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าให้หยิบไล่ลองจังซี่เพิ่นว่าจังซี่ อันนี้เป็นตองหนึงเลยจ้ะ ยายโสสิเฮ็ดเป็นหาตองจ้ะพี่น้องอันเพราะว่าหยังแน่แล้วนี่
มันหลายอย่างมันลงหน้าลงหลังอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยม่วนคักเด้บาดนี้ เอามันแก้วมันแก้วบักอื้อเด้ออย่าลืมเด้อ ม่วนกูเอาบักนาวข่อยก็ลืมบัดนี้เอาบักขามป้อมเด้อนี่
ถามความติ
ข้าวตอกแตก
ลืมฮอด
บักพริกบักพริกใส่แล้วใส่แล้วใส่อีกอีหยังแน่นี่ยังแบบเอาเนี่ย ปลา
บ่ได้หน่อไม้บ่ หน่อไม้อยู่ไส
ทำไมอันนี้บ่ทันได้ได้ เอาพูดนี่เออมามา โอ้นี่เด็กคนก็เอาไว้นี่แหละเมาก็บ่ทันได้ได้อยู่นี่
แม่สิไปเบิ่งหมอเขา
เอาข้าวโพด เราถาดหนึงก็ลืมถาดหนึงพี่น้องได้บาทเลย
จะเป็นหลายอย่าง
น้ำไม่ใส่แล้วใส่อีกเอ้า แต่สิว่าคนตะของเก่ามาให้กูกินแท้บ่สิว่าดิแต่ของเก่าอันนี้แล้วแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นหมากเป็นผู้ หมากหมากยากอกหนึ่งหมากผู้ค้ำหมากค้ำหนึ่งจ้ะ เอาใส่นี่แนวกินแนวอยากแล้วก็หมากกับผู้จ้ะนี่ แล้วก็หยิบเป็นตองจังซี่จ้ะ เฮ็ดจังซี่เรื่อยๆเลยจ้ะ
ได้แล้วเด้อ
หลายอย่างตัวบุญข้าวสากนี่ จ้ะอันนี้เป็นห้าสองตองแล้วจ้ะ เอาทั้งแน่แล้วนี่
มันหลายอย่างมันลงหน้าลงหลังอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยม่วนคักเด้บาดนี้ เอามันแก้วมันแก้วบักอื้อเด้ออย่าลืมเด้อ ม่วนกูเอาบักนาวข่อยก็ลืมบัดนี้เอาบักขามป้อมเด้อนี่
ถามความติ
ข้าวตอกแตก
ลืมฮอด
บักพริกบักพริกใส่แล้วใส่แล้วใส่อีกอีหยังแน่นี่ยังแบบเอาเนี่ย ปลา
บ่ได้หน่อไม้บ่ หน่อไม้อยู่ไส
ทำไมอันนี้บ่ทันได้ได้ เอาพูดนี่เออมามา โอ้นี่ดิ พวกอันนี้ผู้
น้อง
ญาสังกะสีญาสังกะสาผู้สังกะสาญาสังกะสีเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ลืมใส่อีก
ลืมถ่ายอีกโอ้ยลืมไปเบิ่งหม้อข้าว
นี่จ้ะ แล้วก็ห่อจังซี่จ้ะ อ๋อเอาบักถั่วดินคือบ่ได้เอา
ไอ้นี่
ปั่นข้าวสากกันไปห่อบาดทีนี้
เออเออปันเขาสั่งจังสิเราก็เฮ็ดกับแม่อีปีไก่คือกันไปเอิ้นไปด้วงไปเอา
เออปีกายนี่ข่อยบ่มาปีก่อนนี่ข่อยก็ห่อกับยายแหม่มหั่นล่ะห่อแบบนี้ล่ะ
เออเมื่อใดจะสิเมียบัดยายโสภา
วันที่สอง
เออเอาอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
อืมใกล้สิเมียเอออยู่ดีมีแฮงเจ้าก็อยู่ดีมีแฮง
เอาอยู่ดีไม่แห้งเออเออ
จังว่าคิดฮอดอยู่เคยไปเก็บผักบุ้งกับยายหมีนี่ล่ะมายามใดก็เคยไปเก็บผักบุ้งนำกัน
เออเออ เขาก็ฮอดอยู่โอ้ยขึ้นฮอดยายโสภาเดี๋ยวไปเก็บ
เออ
ผักกันจ่องน้ำกันกับผักบุ้ง
เก็บผักกันจองผักบุ้งนำกัน
เออ
ข่อยก็คือเก่าแหละยายหมี
เพราะว่าเราไปเก็บเห็ดบ่คือบ่เห็ดมากินเดียวบัด
เฮ็ดบ่ได้เอามาปีนี้แล้วยายแหม่มก็บ่ได้เอามาจักคนว่ามันเอายาก
เห็ดเห็ดหยัง
บ่เห็นอีกมาก
มายาก เฮ็ดเผิงบ่ได้เอามา
เออ
พี่ดามาไม่กิน
พี่นามาใหม่สิ
อีหยังแหน่บ่ทันได้มีน่ะผักถั่วดินต้มมีไป
มีแล้วตัวดินต้มก็มี
อีหยังนี่บักบกมาแม่เอาบักบกได้แล้ว
เออเอาแล้วบักบกเอาแล้ว
บักบกเอาแล้วข้าวโพดได้ไป
ตัวได้แล้วข้าวโพดก็ก็ซื้อแล้ว
เอา ซื้อแล้ว
โพดหลายแล้วอยู่
อืมอีหยังแหน่น่ะที่บ่ทันได้ได้เอาปั่นกันไปห่อตัว
ไปเบิ่งแล้ว บักสีดาหรือว่าหยัง
ที่ด่าคอยเจ้าแล้วฮะ
เออบักสีดาก็บ่มี เออสีดาเอาแล้วสีดาเอาแล้ว
กรรม
บักเกี้ยงก็มีแล้วบักแอปเปิ้ลก็มีแล้ว
ประเพณีบ้านเฮาพี่น้องบักส้มมอมีไปบักขามป้อมมีไป
สมว่า
บ่เกียบบ่เกียบ
นี่หมู่ข่อยซื้อมามื้อบักขามป้อมนี่
เจ้าก็มี เจ้าก็มี
บักส้มมอ
ถามความเขาก็ซื้อน้ำแม่อีกกับแม่อีก
เออ บักส้มมอ
มีอยู่มีอยู่
อ่า
อืม
เยอะมา
ถามความ
เอาปอง
มีไง
ก้อยก้อยก็บ่อือเขาท่านได้เอามาใส่อยู่หั่นก้อยก็บ่อือกับมันเกี่ยวเขาก็หนึ่งอยู่
อืม
เออ
ข้าวปุ้นน่ะนะ
เอาปุ่นเอาบ่
เอาให้เลาแหน่ข้าวปุ้นน่ะนะ แม่นหยังอีกเก็บพากันเฮ็ดอิหยังดูซุมอยู่เทิงเตียงน่ะนะ โยนตั้งแต่ขวดน้ำเล่น
เอาปุ่นอะไรเนี่ย
ดีดีละ
ของข่อยมันทำมาไว้บ่ใส่
ห่อไว้แล้วก็สิไปใส่อั่นตู้เย็นไว้มื้ออื่นก็จั่งค่อยไปยาย
เดี๋ยวโซฟาเอาเอาปลาแดกมาให้เนี่ย
เออหัวใจหัวใจก็ไปหัวให้ยายโสภา
ปลาแดก
คอยคุยกันเด้อว่าไปเฮ็ดนั่น
เออเออเออเอาไปไปอยู่ดีมีแฮงเด้อเออคือกัน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเราจั่งค่อยมากินข้าวซุมกันยายหมี
เออเออ ไปนั่นก็เนาะให้แล้วบุญแล้วงานกัน
อืม แล้วบุญแล้วงานข่อยมาข่อยก็ยากจักไปเฮ็ดอิหยังแหน่
เออ เออ แม่น
อิหยังแหน่ที่เจ้าบ่ทันได้ได้หั้นน่ะ
เออ
นี่นี่บักทะดิน
โอ้ยปลาแดกข่อยมีแต่ตอนใหญ่ๆมีแต่หัวมันเอามาปลาแดก
อันบักอันนี้ได้ได้ไปอันนี้ อันบักส้มโอ
ปลาแดก
บักส้ม
เจ้า
โอ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เกี้ยง
นี่บัถุงมาใส่ปลาแดก
ต้ม
บ่
ให้เราแน่นั่นถุงหาคุณแปดอยู่
โอข่อยก็หน่วย เอาปลาแดกอันมันมันตอนใหญ่ของข่อย
อืมเออ
มันมีตอนน้อยๆแบบนี้
เอาตอนน้อยๆใส่ถั่วดินต้ม
เออตัวดินต้มก็มีแล้ว ได้แต่ปลาแดกบักเกลือมีแล้ว
ปั่นกัน รถก็แล่นวึ่นวึ่นโอ้ยเรือนติดทางพี่น้องเอ้ยเออ
เราไปบอกยาย กินกับว่าไหว
เรือนแม่ดองติดทางฝรั่งก็มาเฝ้ามาเฝ้าอั่นห่อข้าวสาก
ปวดลุก
ก็สิตะลึงเด้อเนาะสูพากันเฮ็ดอิหยังก็สิว่าเดะเนาะ
อุ้มปุ้ย อุ้มปุ้ยคือเก่า
กุมปุยคือเก่า <laughs> เดี๋ยวเขาไม่หัวเด้อหุ่นโกฝอยลมเม็ดออสฟอรดหุ่น เออ เฮาไปภูฝอยลมนำกันจำได้บ่ซั้นดอกว่าหั้นน่ะ อืม อันนี้ห่อไปยายหมู่มันหลายโพด
โอ้ยเรามีแต่ตอนบักใหญ่ๆมาแต่บ้าน เออเออตอนนี้
เออเอาไว้นั่นล่ะ ว่าเขาบ่เมียเรา
มันขายของก็ขายของ
เออ
อืม สิลาบเนี่ยกินแลงพี่น้อง ลาบเนื้อซอยจุซอยจุ อันนี้ต้ม คั่วอย่าคงจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไทบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะ บ้านจ้ะ ลาบเนื้อกินแลงขายของลูกชายหน่อยจ้ะกับลูกไผ่เนาะลูกสะใภ้ยายโส โอ้ล่ะจ้ะเงียบเออ อยู่ฮอนแอลกอฮอล์ซอ ลูกชายยายโสขายของอยู่จ้ะ ขายของอยู่ ไผ มาทางภูฝอยลมมาทางบ้านเรานาดีก็มาแวะได้เด้อจ้ะเด้อร้านลูกชายร้านลูกสะใภ้จ้ะ
เป็นร้อยห้าสิบบาท
ร้านลูกสะใภ้จ้ะมีทุกอย่างจ้ะของมีทุกอย่างเลยจ้ะ
แม่นครับ
อืม ของมีทุกอย่างขายทุกอย่างเติมเงินเติมหยังก็มีจ้ะ ที่ไปทางภูฝอยลมจ้ะร้านแรก ร้านแรกของหมู่บ้านเลยจ้ะ สินค้า ซ้ำกินข้าวจ้ะพี่น้อง พ่อดองกำลังเฮ็ดให้กินสู่กิน มีหลายอย่างหลายแนวจ้ะ สิมาเบิ่งแว่นตานี่ แว่นตาอันละร้อยนะจ๊ะ อันละร้อยเบิดนั่นบ่เนี่ย แล้วมันก็โอเคอยู่แต่ว่าอันนี้ขามันสม แว่นตาก็มีขายได้จ้ะ อืม อ่ามาทางเส้นนี้จ้ะพี่น้องทางเส้นนี้สิเข้าเมืองเนาะ สิเข้าเมืองอุดรจ้ะ มาอุดหนุนได้จ้ะเด้อ มาอุดหนุนได้จ้ายามเว้นขายก๋วยเตี๋ยวจ้ะ มีเบียร์เบียร์เบียร์บุญก็มีจ้ะพี่น้องเบียร์บุญก็มีจ้ะ อันนี้เป็นอัน ซุ่มของใส่ระยะพลาสติกก็มีจ้ะ
โอ้ยเสียได้ผม
อันนี้เป็นพวกน้ำพวกหยังส้มแก๊สส้มหยังพร้อมเลยจ้ะส้มเบียร์ส้มหยัง นี่แหละจ้ะ ป๊าดหอมหอมท่านได้ใส่หอมแม่นบ่นี่ กำลังซอยหอม
กำลังซอยหอม
แซ่บแล้วแซ่บแล้วนี่ กำลังคนลาบกันบ้าน น้องมากินข้าวแลง อันนี้ต้มเนื้อ อันนี้เป็นลาบส้มจ้ะ ลาบส้มกับ ว่าเป็นลาบขมเลยจ้ะลาบส้ม อันนี้เป็นแก้วเพี้ย หอยแมงภู่ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับลาบนำกันจ้าพี่น้องต้มน้ำใหม่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า จ้าตอนนี้ยายโสก็มาฮอดบ้านแล้วจ้าหลังจากห่อข้าวสากแล้วเนาะอยู่บ้าน แม่ดองจ้า ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วยายหลายคนก็สิอาจจะบ่เห็นบ้านยายโสเวลากลางคืนเนาะจ้ะเนาะก็ประมาณนี้แหละจ้า เวลากลางคืนก็จะมืดไปหมดเนาะจ้ะ แล้วก็ไฟสว่างก็ยังบ่ทันได้มีจ้ะกำลังขออยู่จ้ะ กำลังขออยู่เพิ่นว่าสิมาติดติดตั้งให้อยู่เนาะไฟสว่างก็ได้ ได้ยินแต่เสียงอ่าจิ้งหรีดร้องจ้ะพี่น้องยินแต่เสียงจิ้งหรีด เสียงแมงง่วงแมงง่วงร้องนะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบได้จ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า